ลีกซาอุเปิดฤดูกาลแล้วทุกคนนะเมื่อคืนนะเรามีแบบไปแอบดูเขาเรียกว่าฟอร์มของกัปตันเฮนโดแล้วก็กัปตันมาเน่ทั้งคู่เลยแต่ว่าทันดูในช่วงครึ่งหลังนะอัลอิตติฟาคเปิดบ้านรับการมาเยือนของอัลนาเซอร์ซึ่งเริ่มเกมบอกว่ามาเน่เนี่ยโอ้โหยิงไวมากตั้งแต่นาทีที่สี่ก็คืออัลนาเซอร์เนี่ยนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรกพอมาครึ่งหลังปุ๊บโอ้โหกัปตันเจิดของเราแก้เกมพลังไดนาโมได้ประตูหัวสองลูกติดภายในเวลาที่แบบไม่กี่นาทีอ่ะโดยประตูที่สองเนี่ยเป็นประตูชัยได้มาจากมุสซาเดมเบเล่ที่ย้ายมาจากลียงเลยก็ต้องบอกว่าแบบเขาเรียกว่าประเดิมเปิดนัดฤดูกาลด้วยการยิงเดบิวต์เลยส่วนกัปตันเฮนโดของเราต้องบอกว่าดูแล้วแบบคิดถึงกัปตันมากโดยรายชื่อที่เด่นๆของฝั่งอัลอาติฟางกันทุกคนก็จะมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะสวมเบอร์สิบเป็นตำแหน่งกัปตันทีมแล้วก็มีมุสซาเดมเบเล่ที่ย้ายมาจากโอลิมปิกลียงเป็นตำแหน่งกองหน้าส่วนอัลนาเซอร์วันนี้มีแค่ซาดิโอมาเน่เพื่อนเก่าเฮนเดอร์สันนะลงเป็นกองหน้าแล้วก็สวมปลอกแขนกัปตันทีมไม่มีทั้งรายชื่อโรนัลโดนะโบโซวิชโฟฟอน่าเมื่อคืนที่เราดูฟอร์มกัปตันต้องบอกอย่างนี้ทุกคนกัปตันนี่คือเล่นเหมือนสไตล์เดียวกับที่เล่นกับลิเวอร์พูลเลยแต่ว่าหน้าที่ความรับผิดชอบนี่คือเยอะขึ้นมากกว่าเดิมเพราะว่าต้องเตะมุมฟรีคิกก็ต้องเตะใช่ไหมรับคำสั่งจากเจอหลาเสร็จปุ๊บก็ต้องมาบอกแท็กติกกับเพื่อนร่วมทีมอีกโอ้โหเป็นหลายอย่างมากเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงกัปตันเฮนเดอร์สันทำหน้าที่เป็นพี่ใหญ่อยู่เสมอไม่ว่าเพื่อนจะโดนทำฟาวล์อะไรกัปตันก็คือลงไปคุยกับกรรมการแบบจ้านคอยทักท้วงให้ตลอดการเล่นของกัปตันเมื่อคืนเนี่ยแล้วพอมาย้อนดูสภาพทีมลิเวอร์พูลตอนนี้บอกเลยว่าเสียดายจริงนะที่ปล่อยออกไปแล้วก็ยังหาตัวแทนมาไม่ได้คนนี้ก็เป็นตำนานลิเวอร์พูลอีกหนึ่งคนนะเฮียเจิดของเรามาในมาดเข้มแบบไว้เคราเลยแต่ว่ามาในลุคแบบชิลๆทุกคนคือเฮียเจิดใส่แค่แบบเสื้อยืดกางเกงยีนอะไรเงี้ยเพราะว่าอากาศที่ซาอุนี่คือร้อนมากสังเกตคือแบบนักเตะทุกคนคือแบบโอ้โหเหงื่อนี่คือไหลพรากต้องคอยหาอะไรมาซับหน้าตลอดการแก้เกมของเฮียเมื่อคืนต้องบอกเลยว่าดีมากนะเสียประตูไปตั้งแต่ครึ่งแรกใช่ไหมพอมาครึ่งหลังปุ๊บได้ประตูตีเสมอไวเสร็จแซงด้วยต้องจับตาดูฟอร์มของกัปตันเจอหลาดที่เป็นผู้จัดการทีมเลยนะว่าฤดูกาลเนี้ยจะพาทีมอัลอาติฟาคเนี่ยขึ้นไปสูงได้แค่ไหนสุดท้ายก็เป็นทีมของเฮเดอร์สันนะอัลอาติฟาคเก็บชัยชนะนัดนี้ไปได้เก็บไปก่อนเลยสามแต้มหลังจากนี้ถ้าเราว่างเราก็คงจะแอบตามดูฟอร์มกัปตันห่างๆอย่างห่วงๆแล้วกันทุกคนทุกคนชอบคลิปแบบนี้ไหมถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะก็ฝากทุกคนนะกดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์มาคุยกันกดแชร์ด้วยทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้า